เมื่อวันที่ 15-16 กรกฎาคม 2566 นายทวีพงษ์ วิชัยดิษฐ ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ มอบหมายนายเทพฤทธิ์ ฤทธิณรงค์ ผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการติดตามผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาชุมชนดินแดง พ.ศ. 2563 ถึง 2567 หลักสูตรเหลียวหลังแลหน้า การพัฒนาชุมชนดินแดง โดยมีนายสุรพล อริยมโยไทย ผู้อำนวยการฝ่ายฟื้นฟูและพัฒนาเมือง และนายจโนภาค อ่างแก้ว รองผู้อำนวยการฝ่ายฟื้นฟูและพัฒนาเมือง พร้อมผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง และผู้อยู่อาศัยในโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงเข้าร่วมกิจกรรม ณ โรงแรมอิงธารรีสอร์ท จังหวัดนครนายก
วันนี้การเคหะแห่งชาติโดยฝ่ายฟื้นฟูพัฒนาเมืองนะครับ เราก็ได้นำผู้อยู่อาศัยในชุมชนทั้งดินแดง1ดินแดง2มาทบทวนแผน ของการเคหะแห่งชาติที่เราเคยทำแผนตั้งแต่ปี 63 นะถึงปี 67 ว่าแผนที่เราทำเนี่ยมีการขับเคลื่อนไปแล้วอะไรบ้างนะครับ แผนยังไงที่ว่าต้องมีการปรับปรุงให้ดีขึ้นนะก็เราจะให้ชาวบ้านเนี่ยทำแผนขับเคลื่อนเองนะครับ เพื่อที่จะพัฒนาชุมชนของเขา ก็โดยนำผู้นำชุมชนนะครับ แกนนำธรรมชาติ และกลุ่มธนาคารสหเคเคิลมาทำแผนร่วมกัน เพื่อให้ชุมชนของเขาเป็น smart city นะครับเพื่อเป็นชุมชนที่สมบูรณ์แบบทุกอย่าง
เบื้องต้นก็ต้องขอขอบคุณการเคหะนะครับ วันนี้ที่ได้เอาคนในชุมชนมา สัมมนาวางแผนการดำเนินการของชุมชนนะ ก็วันนี้ก็ได้ข้อสรุปแล้วว่า สิ่งที่ทำได้แล้วมี ได้หลาย ๆ เรื่อง ซึ่งก็ต้องทำต่อนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้เรื่องที่ยังทำไม่ได้เนี่ยวันนี้ก็มาดูกันละมาดูปัญหากันว่าปัญหาที่มันทำไม่ได้เนี่ยเพราะเหตุไรพูดได้เต็มที่ไม่ต้องปิดกั้นอะไรที่ไม่ได้อะไรได้พูดกันเต็มที่เลยวันนี้ก็ถือว่า คาดหวังว่าอนาคต 5 ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะสานต่อเราจะเดินหน้าต่อไป เพื่อให้ได้ประโยชน์ สังคมอย่างสูง เพื่อให้โครงการ ฟื้นฟูเมือง ภายใต้เมืองอัจฉริยะให้สำเร็จลุล่วงไปได้ดี
วันนี้ได้มาสัมมนาตั้งมาฟังแผนพัฒนาฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดง ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2536 จน จะสิ้นสุดลง ในปี 2567 นี้ วันนี้ก็ถือว่าได้รับ ความรู้จากการเคหะไปมากครับในวันนี้นะครับ แล้วต่อไปก็จะนำปัญหาพวกนี้พูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องชาวแฟลตดินแดงต่อไปครับผม
กิจกรรมที่จัดขึ้นประกอบด้วย การรายงานความคืบหน้า การดำเนินงานโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงระยะที่ 2-4 โดยนายสุรพล อริยมโยไทย ผู้อำนวยการฝ่ายฟื้นฟูและพัฒนาเมือง การบรรยายให้ความรู้ โดยรองศาสตราจารย์ดร.วิมลชอบชื่นชมพร้อมคณะ ในหัวข้อ ปัจจัยสู่ความสำเร็จในการวางแผนพัฒนาชุมชน แนวทางการวิเคราะห์ ผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาชุมชนดินแดง พ.ศ. 2563 ถึง 2567 การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมและศักยภาพของชุมชน การกำหนดวิสัยทัศน์ชุมชน และเป้าหมายหลักของแผนพัฒนาชุมชนดินแดง พร้อมทั้งมีการจัดเป็นกลุ่มย่อย ระดมความคิดเห็น ระดมความคิด พร้อมทั้งนำเสนอผลจากการระดมความคิดดังกล่าว โครงการอบรมติดตามผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาชุมชนดินแดง พ.ศ. 2563 ถึง 2567 จัดขึ้นเพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาชุมชนดินแดง ให้ผู้อยู่อาศัยได้รับรู้และเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการการมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดง สามารถสื่อสารข้อมูลการดำเนินงานเกี่ยวกับการฟื้นฟูเมืองที่ถูกต้อง ไปยังผู้อยู่อาศัยในชุมชนได้รับรู้ และรับทราบข้อมูลไปในทิศทางเดียวกัน รวมทั้งยังปลุกจิตสำนึกให้ผู้นำมีจิตอาสา มีความเสียสละและเข้าใจบทบาทของผู้นำชุมชน ผู้นำตามธรรมชาติ และการทำงานร่วมกันเป็นทีม ตลอดจนบูรณาการความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้อยู่อาศัยในชุมชนให้ดียิ่งขึ้น